คุณครับ สาวเพชรบุรีมาแล้วขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผมครับผมครับ อะไรนะจ๊ะ สาวเพชรบุรี จะแม่อะไรจะไปขอหวย ศูนย์อะไรนะ ศูนย์ดับสามมาแรง เปิดพัดลมเบอร์สามแรงอ๋อ แม่ไม่ลืมตาหน่อยเหรอ อ๋อยิ้ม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  อะไรนะรักเธอนิรันดร์ ร้องไงนะรักเธอนิรันดร์ไม่รู้ ได้ยินเสมอ เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น ต้องจัดเนี่ยขอบคุณครับ ยุขึ้นตลอดเลยคนนี้ยุขึ้นตลอด ยุได้ยุได้ คิมเบอร์เลอร์ จะไปขอยาตัดผมได้ไหมอยากสีเดียวกันนะ ครับขอบคุณครับ อะไรนะฮะเอาคุณแม่มาแล้วนี่เต้นเมื่อกี้ ขอบคุณครับคุณแม่เอาอะไรมาให้หนู ไอศครีมมะยงชิด จากนครนายก ขอบคุณครับเอาละลายหมดทำยังไงทีเนี้ย ฮะ ฮะ กิน ให้ได้ ไอศครีมมะยงชิดของคุณแม่นะซุ้มนี่นะซุ้มนี่นะซุ้มนี่นะเขาบอกอร่อยมากเขากินแล้วนี่ขอบคุณนะคุณแม่ครับนะฝากไว้ด้วยคุณแม่ลูกค้ามารอแล้วเร็ว ฝากไว้ด้วยแช่ตู้เลย นะ ขอบ